สวัสดีค่ะ ชาว CountUp นะคะ เกดนะคะ เป็น Friend of CountUp ค่ะ วันนี้เป็นยังไงคะ แต่งตัวสดใสรับช่วงเทศกาลนะคะ ช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ จะไปถ่ายรูปดูไฟที่ไหนดี มีต้นคริสต์มาสที่ไหนน่าสนใจนะคะ ล่าสุดนะคะ เกดก็เป็นลูกค้าประจำของแคปแท็กซี่อยู่แล้วนะคะ เราก็เลยได้ทราบว่าเขามีแพ็กเกจพาไปดูไฟ พาไปดูต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ แล้วก็ยังเลือกได้ด้วยนะว่า 3 ชั่วโมง หรือว่าจะ 6 ชั่วโมงดีนะคะ ใครมีเวลามากมีเวลาน้อยดีไซน์เอาเองเลย วันนี้จะพาไปชมไฮไลท์ในกรุงเทพมหานคร 3 ที่ซึ่งเขาบอกว่าเด็ดมาก ถ่ายรูปสวยมาก โพสต์ได้รัวๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะไปที่ไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจองรถไว้แล้วไปขึ้นรถกันค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งบนรถแล้วนะคะ ที่นั่งกว้างขวางมากนะคะ จริงๆแล้วเขานั่งได้ 5 ท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะชวนเพื่อนๆมาก็เนี่ยค่ะ ฟูลได้ 5 ท่านไปถ่ายรูปเล่นกันได้นะคะ ที่สำคัญใครกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ มี partition กั้นเรียบร้อยระหว่างเรากับคนขับนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านั่งนานๆรถติดๆเราก็ไปขอ Wi-Fi เขาได้นะคะ มี Wi-Fi password ให้เล่นโทรศัพท์กันชิลๆเพลินๆนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครแบตหมดใช่ไหมคะ นี่ค่ะ มีที่ชาร์จให้ด้วยนะคะ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วย พร้อมแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาถึง M Quartier แล้วก็ Emporium แล้วนะคะ ลานนี้นะคะใหญ่มากนะคะ จริงๆที่นี่เขาจัดเต็มทุกปีอยู่แล้วเนาะ ในธีมที่ชื่อว่า Winter Wonderland 2021 นะคะ ที่คุณเห็นอยู่นะคะต้นคริสต์มาสนี้นะคะ เขาใช้ชื่อว่า The Journey of Joy เพราะฉะนั้นมันก็จะเต็มไปด้วยความสุข ความสนุก ความสดใสนะคะ แล้วก็มาตอนกลางวัน คือไม่กลางวันหรอกก็แดดร่มลมตกว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ก็ยังมีแสงที่เป็น daylight แล้วก็ถ่ายรูปสวยอยู่นะคะ ที่นี่ก็เหมาะมากๆสำหรับสายนอนเร็วนะคะ ไม่อยากอยู่ดึกก็รีบมาถ่ายเพราะว่าแสงไฟสดใสนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปถ่ายรูปกันเลยค่ะไป เอาละค่ะมาถึงที่ที่ 2 ของเรานะคะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งย่านราชประสงค์นะคะ คงเดากันได้แล้วใช่ไหมคะ นี่คือ Central World นั่นเองนะคะ เทศกาลแห่งความสุขที่นี่นะคะ เขามีชื่อว่า Forwarding Happiness 2022 นะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะจัดอยู่ในธีมที่ชื่อว่า Shine Together นะคะทำไมก็เพราะว่าเขาอยากจะให้ส่งต่อพลังงานบวกต่อกันนะคะ ก็เดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกแล้วว่าเห็นไฮไลท์ที่ดีที่สุดของเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะคะ นั่นก็คือต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะคะ โดยมีความสูงถึง 40 เมตรเลย จะเห็นว่าทุกคนก็จะเดินเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสไฮไลท์ของเรานะคะ มาถึงที่สุดท้ายของคืนนี้กันแล้วนะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศหรูหราอลังการนะคะ แนะนำว่าต้องมาที่นี่เลยนะคะ ไอคอนสยามค่ะ เทศกาลไฟของ The Icon สยามเนี่ยค่ะที่นี่เนี่ยนะคะเขามีชื่อว่า Bangkok Illumination 2021 แล้วก็ต้นคริสต์มาสของที่นี่เนี่ยนะคะ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมไทย หน้าตาจะคล้ายๆพระปรางวัดอรุณแบบนี้นะคะ ก็จะมีความผสมผสานระหว่าง2วัฒนธรรมนะคะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศริมน้ำนะคะ มองไปเห็นที่กว้างๆหายใจสะดวกนะคะ ก็แนะนำว่าต้องมาที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าอยู่ติดริมน้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ งานนี้นะคะจะมีถึงวันที่ 5 มกราคมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครชอบบรรยากาศริมน้ำใครชอบแสงสีก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่เลยค่ะ จบที่สุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห มีความสุขมาก happy ค่ะ ได้เที่ยวครบที่นะคะ 3 ที่ที่เราพาไปเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าออกจากบ้านมานะคะ ออกจากบ้านทั้งทีได้รับทุกอย่างที่ต้องการ สะดวกปลอดภัยในการเดินทาง แถมยังไม่ต้องหาที่จอดรถด้วยนะคะ พอมาถึงเราก็ลงมาถ่ายรูปสวยๆนะคะ ใครที่อยากได้ประสบการณ์แบบนี้นะคะ สามารถไลน์หรือว่าโทรไปที่แคปแท็กซี่เพื่อจองแพ็กเกจนี้ได้เลยค่ะ ค่ะก็หมดเวลาของเกดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปขอถ่ายรูปต่อแล้วนะคะ แต่ก่อนไปนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามเพจ CountUp นะคะ ทาง Facebook YouTube แล้วก็ Line ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนเต็มที่กับชีวิตไม่คิดถอยหลังค่ะ ขอไปถ่ายรูปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ